งตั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 งเตะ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 ตังตังตังเตะเตะพี่บุ้งกี แม่ไม่ให้ไปนะกลับมาเลย แน่แน่แน่ไม่เอาไม่เอาไม่ไปไม่ไป ไม่ไป ไปหลังบ้านปะ ไปหลังบ้านปะหลังบ้านปะ โอ้โหหมาบ้านนี้ฟังมากเลยค่ะบอกให้ไปหลังบ้านไปนู่นป๊อกปะ ป๊อกไปหลังบ้านปะลูกปะ ไปเร็วไปเร็วไปหลังบ้านหลังบ้าน ไปหลังบ้านดีกว่าไปหลังบ้านหลังบ้านจับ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  ไม่อยากจับพี่ป๊อกแล้วล้างมือบ่อยแล้ว วันวันหนึ่งเปลืองแต่กับล้างน้ำโอ้ยล้างมือ จับปุ๊บ จับเสร็จไปล้างมือล้างมือเสร็จออกมาเอาพี่ป๊อกมาเลียอีกแล้วจับจับอีกแล้ว ต้องไปล้างมืออีกมาเร็วตังตัง โอ้โหตากฝนกลับมาตัวแห้งขาวจั๊วะเต้าตองมานี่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 มา มานี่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 มา เอามานี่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 มาโอ้พี่ตอง เอามานี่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 มา <laughs> ตองไปหลังบ้านปะ ไปหลังบ้านปะ ไปหลังบ้านหลังบ้าน หลังบ้านปะ ดูนะดูนะดูนะ ไปหลังบ้านปะตัวไหนจะฟังแม่เนี่ยปะ ไปหลังบ้านปะ ป๊อกปะ ป๊อกไปหลังบ้านปะ ป๊อก ไปเถอะ ป๊อก ป๊อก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  ป๊อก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  ป๊อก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  ป๊อก ไม่มีใครไปกับเฟิร์นสักตัวเลยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมหมาบ้านนี้เป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเว้ย พี่บุ้งกี <laughs> ซูมเข้าไปในตาพี่บุ้งกีเลย ป๊อกไปหลังบ้านไหมเมื่อกี้ยังเห็นเล่นอยู่หลังบ้านอยู่เลย ไปไหม แป๊ก ตังตัง ตังตังจะไปเป็นหมานอกหรือไง นอกบ้าน โอ้ย มาเล่นกับเขาแล้ว ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยค่ะ ได้ขอมือหน่อย โอ้ย ที่สุดก็จับมือหมา ที่สุดก็จับมือหมอเนี่ยบ๊ายบาย